ไปก๊อปลิงก์นะครับ ก๊อปลิงก์ URL ของSuper Storm เพจ Facebook มาด้วยนะฮะ มาวางให้ทุกคนเข้าไปด้วยนะฮะ ครูกรอบกีตาร์บอกชวนช่องสยามสตอรี่ด้วยครับ จัดไปครับผม มาครับ ขออนุญาตอ่านแชทน้อยลงนะฮะ คุณคาราเมลครับ เป็นลิเบียครับ สีม่วงครับ ถัดมาฝั่งขวาสีเหลืองเป็นคุณออฟเฟนฮาวเป็นเยอรมนีครับ ด้านขวาครับคุณฮาร์เปอร์ครับสีฟ้าครับเป็นลิเบียเช่นกันครับ ด้านบนสีน้ำเงินนะคุณบอลอินดี้เป็นอังกฤษนะฮะ ด้านซ้ายนี่คุณโตโน่สีแดงเป็นรัสเซียนะครับ สีส้มครับผมคุณออยสลิปน็อตเป็นเกาหลีฮะ แกซ้อมทั้งวันนะฮะคุณออยฮะนะครับ แกจะพัฒนาฝีมือได้ให้ได้ไวๆนะครับ สีเขียวครับคุณโก้ซังครับเป็นอเมริกาครับ น่าจะครบนะฮะวนมาสีม่วงเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็ได้แต่ปล่อยสุนัขครับ ปล่อยสุนัข ออกไปเปิดแผนที่กันครับ ต้องเปิดแผนที่ฮะ ไม่เปิดไม่ได้ครับ ต้องเปิดแผนที่ครับ โอ้ยแล้วนี่เร็วครับ มาแผนตั้งรับนะฮะคุณฮาร์เปอร์นะฮะ เหนียวแน่นแน่นอนครับ ใครจะไปเคลียร์แกนี่ต้อง ผ่านไปหลายศพแล้วฮะ ดูแล้วฮะ เดี๋ยวดูครับว่าจะออกหน้าไหนครับ จับตาดูสีแดงให้ดีครับ เกมนี้ครับ จะเป็นเกมสำคัญที่แกจะได้คว้าตั๋วไปวันอาทิตย์หรือเปล่าครับนะครับ กองเชียร์ว่ายังไงก็ว่าไปครับ คุณฤทธิชัยบอกวันนี้โตโน่ต้องมานะครับ ต้องมาเท่านั้นนะครับ แฟนคลับมา ตามนะคุณโตโน่ฮะ นะครับ คุณ วัดดีนะ คุณวัดดีนะ บอกโตโน่นะฮะ มาครับผม นะครับ คนดูเพิ่มเร็วมากครับ ไม่ได้ดูไม่กี่วันเองนะฮะ คุณภัทรพงศ์นะฮะ แต่ยอด subscribe ยังน้อยอยู่นะครับ ใครที่จะนะครับ รู้สึกสงสารนะฮะ อยากจะช่วยนะครับ อนุเคราะห์หรือช่วยสงเคราะห์นะฮะ ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ หรือไม่ก็กดแชร์ไปยังหน้าเพจ Facebook หน้าเพจ Facebook ของท่านด้วยนะครับ ขออภัยฮะ พูดผิดฮะ เร็วไปหน่อยลิ้นรัวเลยฮะ มาครับมา เดี๋ยวดูกันครับ มีใส่กันหรือยังครับ เนี่ยครับ โอ้ย ใจคอด้วยเลยครับเนี่ย เอารถถังมายิงลิงครับผม เนี่ยครับ ลิงมันแสบครับ มันไล่ตีทนายครับ ต้องยิงก่อนครับ เนี่ยครับ ทนายจะมาเจรจาขอซื้อปั๊มน้ำมันครับ เดี๋ยวดูครับ ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์มาเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ป๊อปแป๊บ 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 วิ่งเข้าแน่นอนครับ แล้วด้านล่างได้ยินเสียงโป๊ะปะ โป๊ะปะ คืออะไรครับ เดี๋ยวดูครับ ได้ยินเสียงโป๊ะปะ โป๊ะปะ ยังครับยัง อุ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ยไปโดนอะไรเข้าครับเนี่ย อุ้ยสวนคืนครับดูครับมีสวนครับมีสวนครับโอ้ยเอาพลล่มลงแต่ว่าไม่ได้นั่งครับโอ้ยเสียดายครับ แล้วดูครับว่าจะออกหน้าไหนครับ โอ้แล้วคุณโตโน่แกฟอร์มดิบเลยฮะตามฟอร์มครับ โอ้ย ดูครับเนี่ยครับจะมาไล่เคลียร์รถแรกเขาครับ ส่งรถมาช่วยครับส่งรถถังมาช่วยครับต้องฟอร์มรถถังมาให้ดีครับเนี่ยครับ เนี่ยครับดูครับ โอ้อยู่ดีมายิงรถถังเขาฟรีเฉยครับคุณบอยอินดี้ฮะดูครับเอาคืนครับ เอาคืนครับแล้วโอ้ยชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ย เสียวเลยครับถ้าตามเข้าไปนี่อาจจะมีเฮได้นะครับเนี่ยโอ้ยเสียวเลยครับแต่คุณโตโน่บอกใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ แล้วเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เห็น fast game สักเท่าไหร่นะโอ้เนี่ยคุณออยสลิปน็อตนะฮะ กับคุณโก้ซังครับ ว่างไม่ได้ครับ ต้องทำสงครามครับแกบอก ว่างเดี๋ยวเกมมันจะจืด ถูกใจแอดมากครับ แอดบอกเลยครับ กดไลค์ให้กับสิ่งนี้ครับคุณต้องใส่กันครับไม่ใส่ไม่ได้อุ้ยอะไรครับเนี่ย ใครมาฝากเอาไว้ครับเนี่ย สั่งไว้หรือเปล่าครับ พี่ครับแก๊ปเข้ามาส่งครับแก๊ปมาส่งของครับพี่ ชาเขียวครับพี่นะครับ คุณได้สั่งชาเขียวของอเมซอนไว้ครับมารับด้วยครับเนี่ยครับ โอ้แล้วแกไม่กดสั่งระเบิดด้วยนะผมไม่รู้ของใครนะ เดี๋ยวดูครับโอ้เดี๋ยวชุดนี้น่าจะเข้าไม่ถึงแล้วฮะ GI มาเยอะครับเนี่ยครับแต่ไม่มีรถแร่แล้วครับโอ้แล้วก็ลำบากครับ ต้องขายทิ้งหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ขายนี่แหกนะครับความจริงมันสั่งได้นะครับ มันสั่งมาส่งได้นะครับอุ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนั่นแหละครับวางเลยครับ ความจริงขายดีกว่านะได้เงินครึ่งหนึ่งนะฮะ ขายดีกว่าอุ้ยแล้วยังไงครับสีม่วงครับคุณคาราเมลครับ คุณคาราเมล วิ่งเข้ามาตรงกลางแล้วยังไงต่อครับพับแล้วโอ้พับเป็นครั้งที่สองครับ โอ้ยดูครับ เล่นเหนื่อยครับฝั่งนี้ครับ พับสองรอบแล้วฮะ แล้วเผลอไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะออกหน้าไหนครับฝั่งนี้ยึกยักยึกยักกันอยู่ครับยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้าครับโอ้อยู่ดีจะไปสอยบ่อน้ำมันเขาเฉยครับ เขากลับมาเคลียร์ดีครับแบบนี้ครับ ได้ยินเสียงจี้แจ๊ะจี้แจ๊ะคืออะไรฮะโอ้นี่ครับสีเขียวครับ สีเขียวครับโก้ซังครับโอ้เล่นแบบนี้เอาใจแอดไปเลยครับ บุกตลอดเวลาครับ คนดูก็เพลินนะครับแบบนี้ครับ แล้วฝั่งนี้ไม่มีต่อต้านอากาศยานนะฮะแกอ่านเกมเร็วมากครับ แล้วแกเคลียร์ต้องเคลียร์ ไม่ฐานเรดาร์ตัวเครื่องบินนี้ก็ไม่ต้องเป็นฐาน คนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มี Rocketeer ออกมาต่อสู้กันได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเคลียร์ฐานคนน่าจะดีกว่าฮะยิงง่ายกว่าฮะแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับ แล้วดูครับยังไงครับ บอกเอาแค่นี้ครับแซวกันไปแซวกันมาฮะก็ไม่เอาจริงจังสักทีหนึ่งฮะแซวกันไปแซวกันมาแต่ว่าคุณออยสลิปน็อตเนี่ย แกยังไม่มีรถยังไม่มีฐานแร่เลยนะครับแล้วแกจะไปต่อยังไงครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวดูครับ โอ้เราดูสีม่วงครับตั้งใจมากครับอาจจะได้ตั๋วไปในวันนี้หรือเปล่าครับ แล้วแชทว่ายังไงครับทางบ้านครับ เกมนี้ว่ายังไงครับ เชียร์งูเขียวน้อยครับคุณก๊อฟโซแมนครับ มาครับแฟนคลับคุณฮาร์เปอร์ครับ นะครับ ยังไม่ทำอะไรครับเพิ่งสร้างเมื่อคืนอ๋อ <laughs> เอาลิงก์มาโชว์ก่อนก็ได้ครับไม่มีอะไรให้เขาไปโพสต์ชื่อทิ้งไว้ครับไม่ต้องคิดมากครับเราเพิ่งสร้างเราก็โชว์ได้ครับเพจเรา ยังไม่มีอะไรแต่ว่าไว้ให้ฝากข้อมูลฝากข้อความไว้ได้นะครับอย่าไปคิดมากครับโอ้แล้วสีเหลืองทำไม ดูฐานแร่มันหายไปแล้วเนี่ย โดนใครครับโอ้โดนคุณฮาร์เปอร์มาสอยเฉยครับโอ้ยแกจะรู้ไหมครับว่ามีป้อมปริซึมอยู่เงี้ยฮะโอ้ยแหกครับกลับบ้านด่วนเลยครับ แล้วลงเรือแล้วด้วยครับแล้วข้างบนว่าไงฮะ ยังครับยังไม่เข้าครับ แต่มายึดน้ำมันครับโอ้ยดูครับความเคี่ยวของแกครับ หมดเงินไปเท่าไหร่ครับเนี่ยจะมายึดน้ำมันเขาเนี่ย นะครับ แล้วฝั่งนี้ครับบอกปลอดภัยแล้วครับคุณโก้ซังมาเคลียร์ด้วยครับโอ้กลายเป็นคุณโตโน่ได้ผลประโยชน์ไปครับเต็มเต็มครับเกมนี้ครับ เพราะว่าฝั่งนี้ไม่ต้องระวังคุณออยสลิปน็อตครับ โก้ซังจัดไปครับ จัดเคลียร์ชุดนี้แล้วก็น่าจะจบเลยฮะเนี่ย แล้วดูครับป้อมปืนกลอยู่ตรงนี้ครับเอาจริงๆแล้วสั่งทนายมาเคลียร์เลยก็ยังดีนะฮะก็ยังได้นะ เนี่ยครับคุณออยสลิปน็อตครับ โอ้ย้ายบ้านหนีไปเลยครับบอกไม่อยู่แล้วเว้ยนะครับที่มันร้อนนะอยู่ไม่ได้นะครับ อะไรก็ไม่รู้มาไม่หยุดเลยนะครับไปดีกว่านะครับแล้วก็แหบกระเป๋า นะครับหอบกระเป๋าใส่รถบ้านวิ่งไปแล้วครับเรียบร้อยครับนะครับ เดี๋ยวดูครับคุณฮาร์เปอร์ว่ายังไงครับเกมนี้ยังเหนียวแน่นอยู่นะฮะ ยังเหนียวแน่นอยู่ครับยังเหนียวแน่นอยู่ คุณนอฟเฟนฮาวครับ เนี่ยครับตังไม่มีครับโอ้ต้องปั๊มเงินใหม่ครับอุ้ย แล้วโดนเนี่ยครับเรือดำน้ำครับ โอ้ย จะสู้ยังไงครับเนี่ยมีแต่เรือยิงอากาศครับผม ออยสลิปน็อตบอกยอมแล้วจ้า เรียบร้อยครับเนี่ยครับเอาทนายไปยึดโอ้คุณโก้สั่งนี่ไม่ธรรมดาครับ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสจะได้ เฉิดฉายในเกมนี้ครับผมคุณโก้สั่งครับผมดูแล้วฟอร์มดุเลยฮะ
Player defeated.
เดี๋ยวต้องดูว่าคุณโตโน่จะเลือกจิ้มใครก่อนครับจิ้มใครคนนั้นก็ซวยไปครับผม เพราะดูแล้ว ดูครับ Mr. Rhino ครับโอ้ยฟอร์มแกปล่อยแกฟาร์มไม่ได้เลยนะฮะคุณโตโน่นี่แกฟาร์มไวนะฮะแป๊บเดียวครับดูครับ โอ้ยแล้วยังไงครับเนี่ย เอ้าแล้วอยู่ดีๆคุณบอลอินดี้แกมาสอยทางนี้เฉยครับ ยังไงนะครับเนี่ย เอาแล้วไม่ไปต่อครับ ไม่ไปต่อครับ ดูครับไม่ไปต่อครับเคลียร์นี้จบแล้วจบครับกลับบ้านเฉยครับมายิงเราเฉยๆเนี่ยแหละฮะ แล้วแกมีป้อมปืนกลเต็มเลยนะยกเว้นตรงนี้ครับไม่มีครับปล่อยเขาเข้ามาตรงนี้เฉยเลยครับยังไงเนี่ยคุณฮาร์เปอร์เนี่ย แล้วฝั่งนี้ว่ายังไงครับคุณโตโน่มาเคลียร์ครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งคงส่งทนายมาเจรจาขอยึดปั๊มน้ำมันอีกแล้วครับ เนี่ยครับถ้าเอารถถังมาอย่างนี้แสดงว่ามีแผนนะเดี๋ยวคอยดูฮะ ไหนฮะฐานคนกันอยู่ไหนฮะอยู่นี่นะ โอ้ยแล้วดูครับแดงไปครึ่ง map ครับถ้าเราสังเกตนะ แดงไปครึ่ง map ครับนะครับแดงไปครึ่ง map แล้วไม่มีใครกล้าไปแหย่มฮะไอ้แหย่มนี่โดน Mr. Rhino อุดอัดแน่ครับ แล้วสีม่วงนี่คือใครครับเนี่ยคุณคาเมลครับ คุณคาราเมลบอก นายไม่น่ามาทำสัมปทานตรงนี้นะครับคุณโตโน่บอกนะ นายน่าจะย้ายกลับบ้านไปซะนะครับ อ่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยแล้วกันถือว่าสงเคราะห์นะครับบูมเลยกลายโก้คันครับผม บอกพื้นที่ตรงกลางนี่สัมปทานนี้พี่ดูแลมานานแล้วนะพี่เป็นมาเฟียอยู่แถวนี้อย่านะครับ แล้วดูครับ กองทัพนี้นี่ไม่มีใครอยากจะไปยุ่งด้วยครับโอ้โหเพ่งกันป่าราบเลยครับทั้งสีเหลืองสีฟ้าครับกลับบ้านด่วนดีกว่าครับเนี่ยครับไม่อยากจะไปยุ่งกับเขาครับ แล้วตรงนี้ครับอย่างที่ผมบอกครับเอาทนายมาเจรจาครับขอนะอย่างเงี้ยครับเซ็นสัญญาเรียบร้อยครับกลายเป็นสีแดงเลยนะครับ เดี๋ยวคุณโอ้ย คุณโก้ซังเหมือนจะมาดีเมื่อสักครู่นี้ครับ แต่โดนคุณคาราเมลไล่ครับโอ้ยดูครับ หนีครับนี่ซ้อมเป็นชนกลุ่มน้อยหรือเปล่าเนี่ยนะครับย้ายบ้านว่าเล่นแล้วนะ ย้ายแล้วครับเรียบร้อยครับ ไม่ย้ายไม่ได้ครับต้องย้ายครับ แล้วเรือไปโยนให้เขายิงอยู่ฮะ โอ้ยไปยืนอยู่ติดขอบแม่น้ำอย่างนั้นครับแล้วจะเคลียร์อะไรครับโอ้เอาน้ำมันครับเนี่ยครับเรียบร้อยครับแล้วเรือก็ล่มในหนองครับ ทองจะไปไหนครับทองอยู่แถวนี้นะฮะ แล้วจะเอาไลโน่เข้าไปครับโอ้ยเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย นะครับก็เอาจริงก็ถ้าจะลุยก็ลุยได้นะฮะแต่เหมือนกับยังไม่อยากจะเข้าไปนะครับ โอ้แล้วตรงนี้ยังไงครับเนี่ย โอ้สีเหลืองครับโดนแล้วครับคุณออฟเฟนฮาวครับผู้สนับสนุนหลักของผมอย่างเป็นทางการนะฮะแกสนับสนุนผมแทบจะทุกวันนะคุณออฟเฟนฮาวฮะ เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับคุณออฟเฟนฮาวผมเชียร์คุณอยู่ครับเอาตั๋วเข้าไปรอบวันอาทิตย์ให้ได้ครับผม นะครับ โอ้ยเดี๋ยวดูครับออกหน้าไหนยังไงครับโอ้ยทัพแกใหญ่จริงอะไรจริงครับดูครับ แล้วฝั่งนี้น่าจะแดงเถือกไปหมดแล้วนั่นแหละครับอย่างที่เห็นครับ แล้วคุณโก้ซังครับน่าจะเป็นคนถัดไปครับดูครับ มันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับ มีกลุ่มก้อนนะฮะปลา เขาเรียกว่าอะไร มีกลุ่มก้อนปลาพยูนหมูอูดนะฮะแล้วก็มีฝูงฉลามที่คอยบินมาว่ายน้ำมาโฉบเฉี่ยวนะฮะ จะสอยเมื่อไหร่ก็ได้ครับจะงาบเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยครับโอ้ยมันทำไมดูน่ากลัวอย่างนั้นนะ ครับแล้วเงินแกโอ้โหเยอะจริงๆครับคุณโตโน่ฮะคนอื่นนี่แบบหลักสิบหลักหน่วยนะครับหมดแล้วหมดอีกนะฮะแต่เงินในบัญชีแกนี่ดอกเบี้ยนี่เพิ่มพูนตลอดเวลาครับดูครับ แกนี่เป็นนักขุดแร่ตัวยงครับผม แล้วตั้งใจเลยครับว่าถ้าจะหมดชุดนี้ขอหมดไปกับฮาร์เปอร์ละกันดูครับ โอ้ก็ไม่ครับแกจะมาอ้อมฮะแกจะมาล้อมฮะ แกมาล้อมเฉยๆครับไม่ให้เก็บแร่ครับโอ้ยเขี้ยวจริงครับ แกจะขอแร่แต่เพียงผู้เดียวครับในประเทศนี้ครับดูครับ แล้วคุณฮาร์เปอร์แกหนีไปแล้วเอ้ยคุณโกซังขออภัยครับคุณโกซังแกหนีไปแล้วครับ ดูครับ โอ้ต้องหนีครับผม เนี่ยฮะ เราจะโดน Rocketeer สอยด้วยฮะโอ้ยบ้านแหกครับย้ายไปหนึ่งทีนะพับไป3แล้วฮะพับไปรอบที่4แล้วฮะแต่ย้ายไป1จุดครับ แต่เดี๋ยวดูคุณโตโน่จะไปที่ไหนครับโอ้เกมนี้ผมว่า คงไม่ต้องสืบแล้วมั้งฮะนะครับถ้าทุกคนไม่รวมใจกันไปลุมหลังบ้านคุณโตโน่เนี่ยยังไงแกก็มาครับเกมนี้ครับ ถือตั๋ววันอาทิตย์แทบจะ 100% แล้วตอนนี้ครับ นะครับดูเลยฮะกองทัพแกโอ้ยไปที่ไหนก็แหกหมดนะครับดูแล้วครับ ดูครับโอ้ยผมมาเคลียร์นี้ก่อนครับอยู่ดีไปยิงรถแร่เขาเนี่ยเรียกแขกหรือเปล่าครับเนี่ย นะครับทหารเพียงแค่2นายครับ ไม่อ่านเกมการสงครามเลยครับเนี่ยเรียกแขกแน่ครับเนี่ย เข้าเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวดู นะครับโอ้เยอะจริงครับดูครับ จะเยอะไปไหนครับเนี่ย โอ้ยขอให้แหลกหลุดไปเลยแล้วกันครับเกมนี้ฮะจะได้เริ่มกันใหม่ครับผม <laughs> 13 นาทีผ่านครับ <coughs> ขออภัยครับ โอ้ยดูครับ ดูครับ แล้วใครจะไปแหย่มกับพี่แกล่ะครับเนี่ย ฝูงฉลามชุดใหญ่ฮะ ขออย่าเขมือบทุกทีมฮะ แล้วจะออกหน้าไหนครับเนี่ย โอ้ก็ออกหน้าเดียวอะฮะ ต้องใช้แผนกองโจรนะผมว่านะ นั่งเอาเด็กช่างนั่งตุ๊กๆไปเอา engineer ยึดทับบ้านให้หมดเลยนะฮะ เผลอเมื่อไหร่ก็ยึดเผลอเมื่อไหร่ก็ยึดอย่างเงี้ยนะครับ ออกรูปนี้น่าจะดีกว่าครับ นะครับ ส่งคอมมานโดไปนะฮะ ว่ายน้ำอ้อมไปเคลียร์แล้วกันนะฮะ ดูครับ แกจะปิด job สักทีหนึ่งหรือยังฮะโอ้ยย้ายบ้านเลยครับ ดูครับสงสัยแกดูคลิปคุณฮาร์เปอร์เยอะนะฮะคุณโก้สั่งฮะ ย้ายบ้านชุดหนึ่งแล้วครับไปแล้วครับ ดูครับ ไปแล้วดันไปอยู่ใกล้บ่อน้ำมันแกครับแกไม่ให้สิฮะเนี่ยครับ ดูครับแล้วรอบนี้น่าจะเอาเลยครับ รอบนี้น่าจะเอาเลยด้วยครับเดี๋ยวดูครับ เนี่ยครับ ดูครับ ดูครับ ยังไงต่อครับ โอ้น่าจะหมดแล้วครับดูครับ ไม่ต้องคิดมากครับแค่วิ่งไปวิ่งมานี่ก็หมดแล้วเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม โอ้ยลาบเป็นหน้ากองเลยครับ จะเยอะไปไหนครับเนี่ย โอ้ <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวดูฮะคุณจ้าจ๋าแกส่งทริคอะไรอยู่ฮะ รถถังฮะ ที่ไม่ใช่ของโซเวียตมันวิ่งเร็วกว่าเพราะเป็น medium armor ครับ คุณตู่บอกไม่รีบจบจะเหนื่อยนะจ๊ะนะครับให้ทุกคนฟาร์มได้นะ
Player defeated.
เรียบร้อยครับสีเขียวครับยอมไปแล้วครับ นะครับไรโน่ล้วนบ้าไปแล้วครับ คุณป๊อกบอกครับ ให้โตโน่เขาเถอะครับ คุณซูเปอร์เปเป้บอกครับ ก็แบบนี้แหละโซเวียตนะฮะ คุณอิโซบอกมิสเตอร์ไรโน่นะครับมิสเตอร์ไรโน่นะฮะ นะครับ โอ้คุณบอกเงียบไปเลยฮะเกมนี้ฮะ คุณโตโน่สายปั๊มอยู่นะฮะ ผมเน้นการใช้จำนวน unit จำนวนน้อยบุกนะ คุณจ๊ะจ๋าบอกฮะ แต่คุณโตโน่เป็นสายใช้ unit จำนวนเยอะนะครับ ลาบนะครับ ยึดครองพื้นที่นะครับ ก็คนละสายกันไปครับ เดี๋ยวต้องดูฮะ ว่าถ้าเล่นแบบทีมเนี่ย ถ้ามีแบบนี้หนึ่งคนนี่ก็จะช่วยได้เยอะมากๆนะแบบคุณโตโน่นะฮะ แต่ถ้าเล่นแบบเดี่ยวเนี่ยจะออกหน้าไหนต้องไปดูครับ เพราะมันจะเป็นเกมเร็วถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ โอ้แล้วดูครับเข้ามาแบบนี้ครับ ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ คือถ้าเข้ามาแบบนี้ก็คือแทบจะไม่ได้ยิงด้วยซ้ำครับผม โอ้ยแหลกครับ ค้างหลุดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูครับ มันเยอะเกินครับ มันเยอะเกินครับ ดูครับ โอ้ยเรารถบ้านจะหนีไปไหนครับเนี่ยเขาล้อมไม่หมดแล้วเนี่ย ดูนิดมีสีแดงนี่น่าจะทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับ ดูครับ แล้วเดี๋ยวดูตาอยู่จะไปวิ่งไปบ้านแกหรือเปล่านะ เนี่ยโอกาสอันดีนะฮะ เนี่ยครับ โล่งๆฮะเนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้ตาอยู่ก็ยังนิ่งอยู่ครับ คุณคาราเมลก็ยังนิ่งอยู่ครับ ไม่ออกหน้าไหนทั้งนั้นครับ โอ้ไปไล่ยึดบ่อน้ำมันเขาแล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับจังหวะนี้ต้องเอานะ คือถ้าไปปล่อยให้คุณโตโน่ค่อยๆเคลียร์ทีละฐานยังไงเราก็โดนนะฮะ เราต้องแอบไปหลอยหลังบ้านเขาครับ มันเป็นเสน่ห์ของ FFA ครับผม ถ้าเราไม่หลอยเขาเราก็ไม่มีโอกาสจะได้ชนะแน่นอนครับ เพราะผู้ชนะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ คุณฤทธิชัยบอกผมบอกแล้ววันนี้โตโน่มาครับ เมื่อวานแกปล่อยให้ลุงเขาเข้ารอบไปก่อนนะ แกก็ไม่ปล่อยหรอกฮะ แต่เมื่อคืนแกโดนหนักครับนะครับ ซ้ายทีขวาทีใช่ไหมฮะ มันก็ต้องเหนื่อยหน่อยครับผมนะครับ เดี๋ยวดูฮะ โอ้ย ก็คงหมดนะครับ ดูแล้วนะครับ สีม่วงครับ โอ้ย ถ้าแบบนี้เมื่อก่อนนี้เราเล่นกันเนี่ย โอ้นี่เยอะแล้วนะฮะ แต่พอเจอสีแดงแบบนี้ครับ โอ้ยอยากจะแคปหน้าจอไว้จริงๆครับ อันนี้ก็เยอะเกิน นะครับ โอ้ย หมดแล้วครับ แบบนี้ครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องคิดมากครับ สั่งเดินลุยเข้าไปอย่างเดียวครับ แล้วทุกอย่างก็จะจบเองครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับโอ้ย จะมายิงเรือก่อนครับ เนี่ยครับ ถูกครับจังหวะนี้ต้องรีบสอยครับนั่นแหละครับถูกครับ นั่นแหละครับ ต้องรีบสอยครับ engineer มีรีบยึดครับผมนะครับจะมาแบบยึกยักยึกยักอยู่ไม่ดีแน่ครับ นะครับเพราะคุณรอคุณก็จะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับคุณเก็บรถถังเอาไว้คุณก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะเห็นคุณคาราเมลเล่นไหมฮะ นี่คือประสบการณ์นะฮะ ถึงคุณเก็บไว้นะฮะคุณก็หมดอยู่ดีฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะเขาเยอะมากๆครับผมถ้าจังหวะที่เขาบุกแล้วคุณไม่สอยหลังบ้านเขาคุณไม่มีโอกาสได้สู้ได้ครับนะครับไม่ได้ลืมตาอ้าปากแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับ เยอะแค่ไหนครับดูครับ เนี่ยครับสั่งวิ่งเลยครับใส่เลยครับปีส้งปีซึมนี้เสร็จแน่ครับเนี่ยครับดูครับ วิ่งด้วยยิงด้วยครับเรียบร้อย แล้วก็จะมาเคลียร์ต่อไหมยังครับยังครับเดี๋ยวขอสร้างกองกำลังต่อไปก่อนครับ นะครับเมื่อกี้สูญเสียไปเยอะครับผมนะครับ เมื่อกี้สูญเสียไปเยอะครับ โอ้แล้วคุณฮาร์เปอร์ก็ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย คุณบอลแกมาสอยคุณฮาร์เปอร์อยู่ครับ ดูครับ เนี่ยครับคุณฮาร์เปอร์แก มาพร้อมกับ คนจำนวนมากนะครับจะมาเคลียร์ครับ ทำอะไรไม่ได้ครับวิ่งไม่ทัน รถถังมันวิ่งเร็วกว่านะฮะ แล้วดูฮะ คุณโตโน่ฮะ น่าจะเคลียร์ชุดนี้ก็น่าจะจบฮะไม่มีอะไรครับเยอะแค่ไหนก็วิ่งสวนเข้าไปเท่านั้นเองฮะ Mr. Rhino ฮะ easy ครับผม ไลโน่น่าจะเจอกับฝูงแมงมุมนะครับก็อย่างว่าครับแกยึดครองพื้นที่แล้วแกมีเงินไงฮะ นะครับทีมอื่นเขาไม่ได้ยึดครองพื้นที่เขาไม่มีเงินก็สร้างเยอะๆมาสู้ไม่ได้นะครับ ถ้าเจอ yuri ถ้า yuri เจอแบบนี้มี2วิธี 1 คือ Mastermind 10-20 คันนะครับแล้วคุ้มกันด้วยรถ Gatling นะฮะ2สร้างกองทัพ รถ Gatling และ magnet จำนวนมากนะครับอันนี้สำหรับผู้สำเร็จวิชารถแม่เหล็กนะครับ <coughs> คุณจ้าจ๋าก็ให้ข้อคิดเห็นมาครับ ยังไงต่อครับเดี๋ยวดูครับ สีม่วงเขาปล่อยกันไปเถอะนะครับอย่าไปยุ่งกันเลยนะครับ ไม่เหลืออะไรแล้วฮะ เอาสีเหลืองนี่นะฮะผมว่าโอ้ยเรือมาครับ เรือมาครับ เอาคะแนนซะหน่อยครับคุณคาราเมลบอกครับ เรือมาครับมีม่านไหมโอ้มีม่านครับมีม่าน มีม่านยิงเข้าได้ไหมต้องยิงลงพื้นก่อนนะตามสไตล์ครับ ลงพื้นมาฮะ โอ้เห็นตรงนู้นเลยครับเรือยิงไกลมากครับเรือโซเวียตครับ หลบครับเนี่ยครับเรียบร้อยครับถ้ายิงแบบนี้เขาจะเห็นจุดอื่นด้วยครับ แต่ถ้าไม่ยิงแบบนี้ก็ไม่เห็นครับพอไม่เห็นก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ยิงไม่ได้ครับมีหมอกอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมีหมอกอยู่ครับทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากจะสั่งยิงตรงนี้ครับให้มันวิ่งข้ามหมอกไปครับ นะครับแล้วมีอะไรยิงต่อต้านขึ้นมาเราก็จะเห็นข้างใน ถ้าไม่งั้นก็ไม่เห็นครับทำอะไรไม่ได้ครับเรียบร้อย เดี๋ยวดูครับว่ายังไงต่อครับคุณโตโน่ เงินแกก็ยังเยอะอยู่นะฮะเนี่ยครับแบ่งทีมมา
Player defeated.
สู้อ๋อเล่นละเอียดครับยึดน้ำมันให้หมดก่อนครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาสีม่วงลงเลยเนี่ยน้ำมันจะหมดครับ แกก็ยึดน้ำมันก่อนครับเล่นละเอียดมากครับนะครับสมแล้วครับสมแล้วครับที่เป็นนักการเงินที่ดีครับเนี่ยครับ แล้วดูครับ Mr. Rhino ครับวิ่งแหวกทับเหยียบคนอะไรเข้าไปก็นั่นแหละครับ GI ก็ ปกติ GI ขนาดนี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับช่วยได้เยอะนะครับแต่คือนึกออกไหมฮะ พอมันไรโน่มันเยอะจัดๆเนี่ยก็คือแบบ GI ดูน้อยไปเลยครับนะครับ GI ดูน้อยไปเลยครับแล้วเดินแบบอย่างเงี้ยเหมือนเคลียร์พื้นที่ฮะ หน้ากระดานนะแล้วยิงครับดูครับ หมดชุดนี้ก็น่าจะหมดนะครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับแล้วเรือก็น่าจะไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะฮะ โอ้เรียบร้อยครับ GG ครับผม ต้องกล่าวคำว่า GG ครับ จังหวะแบบนี้ถ้าไม่ไปสอยหลังบ้านเขาก็ไม่มีโอกาสชนะนะฮะก็ดูไล่ถล่มกันไปนะครับดูไล่ถล่มกันไปนะครับ เอารถบ้านยังไม่หมดนะฮะ ดูครับรอดได้ไงครับเนี่ยแกไม่เอาเหรอฮะหรือว่า เงินมีพอไปตั้งตัวได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวดูครับว่ายังไงต่อครับ ไม่เอาครับ โอ้ หมุนเดียวจบครับดูแล้วครับละเมียดครับค่อยๆครับ เรียบร้อยครับ คุณบอลอินดี้ก็เคลียร์คุณฮาร์เปอร์ครับ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วฮะ คุณฮาร์เปอร์ก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ นะครับไม่เหลืออะไรแล้วไม่มีประโยชน์แล้ว เรียบร้อยครับ มาครับคุยหลังเกมกันเลยครับผมว่าเกมนี้ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้ว ครับคุยหลังเกมกันไปได้เลยนะครับ คุณบอยดี้กด GG ไปเรียบร้อยครับ เหลือฐานเดียวแล้วฮะไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ยจะบอกว่าจะมายึดตรงนี้ต่ออีกฮะ จะเคี่ยวไปไหนครับเนี่ย นะครับ แต่รถโซเวียตมันกันรังสีได้ดีกว่าฝ่ายอื่นเพราะเกาะมันแน่นใช่ไหมฮะ ครับ น่าจะเคลียร์ให้จบไปครับ 5 ทุ่มกับอีก 36 นาทีครับสำหรับวันนี้ นะครับ ขอบคุณ 2,500 ท่านที่รับชมอยู่ด้วยนะฮะ
Player defeated.
ครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Super Storm Channel ฮะขอบคุณที่รับชมกันมายาวๆฮะ แหมคุณฮาร์เปอร์มีโอกาสได้คว้าตั๋วนะวันนี้แต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับ คุณโก้ซังก็เรียบร้อยไปแล้วนะคุณออยสลิปน็อตนะฮะ คุณคาราเมลนะครับเดี๋ยวดูฮะ โอ้มีรบกันทางเรือนิดหน่อยฮะกับคุณฮาร์เปอร์ครับ เนี่ยครับ ก็ยังเป็นงูเขียวอยู่ฮะมีพิษอยู่เรื่อยๆฮะถ้าไม่เคลียร์แกจบแกก็นั่นแหละครับ โอ้ก่อนตายครับจะขอน้ำมันสักหน่อยว่างั้นเถอะนะครับก่อนตายครับผม โอ้จะงกไปไหนครับเนี่ยเงินเยอะแยะนะฮะ
Player defeated.
ยังจะเอาเงินอีกนะฮะเอาชุดนี้เข้าไปเถอะครับเนี่ยจบแล้วฮะ นะครับมันไม่เหลืออะไรแล้วฮะ นั่นแหละครับ มันหมดแล้วครับผม มันหมดแล้วครับ เยอะจัดครับออกลูกแหลกหน่อยๆด้วยครับผม ทำไมเราไม่จับลุมมือกันลุมคุณโตโน่ครับ บวกกันเองก็ล้มเละใช่ครับก็ต้องดูให้ดีครับเมื่อสักครู่นี้ สีม่วงใครนะ ที่มีโอกาสเมื่อสักครู่นี้ฮะ คุณคาราเมลฮะแกมีกองทัพอยู่นะแต่ว่าระหว่างที่คุณโตโน่ไปเคลียร์คุณ โคซังไปเคลียร์คุณฮาร์เปอร์อะไรอย่างเงี้ยครับคุณต้องวิ่งไปสอยหลังบ้านเขาแล้วเพราะถ้าคุณรอก็แพ้อยู่ดีนึกออกใช่ไหมฮะ ก็ต้องใช้วิธีการนี้ครับแลกนะครับต้องแลกครับ ไม่เป็นไรครับเกมนี้ถือว่ามีหน้าใหม่อยู่เยอะนะครับก็ อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ ก็คือเรื่องของการเล่นแบบ
Player defeated.
บ่อยๆนะครับเรียบร้อยครับ GG ครับนะครับ เป็นคุณโตโน่ครับที่คว้าตั๋ววันอาทิตย์ไปอีก1ใบนะครับ โอ้ยินดีคุณโตโน่ด้วยครับขออนุญาตสกอร์นิดนึงนะฮะ650,000 คะแนนนะคุณโตโน่นะฮะ650,000 คะแนนคุณคาราเมลครับ 97,000 คะแนนครับ คุณฮาร์เปอร์ 57,000 คะแนนครับ คุณบอยดี้ 49,000 คะแนนคุณออฟเฟนฮาว 40,000 คะแนน คุณโก้ซัง 33,000 คะแนนและคุณออยสลิปน็อต 12,000 คะแนนครับ